ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้พระ นางสว่างทรงสถานจิตทุกอย่างให้ว่าให้สิ้นไป ด้วยพระศาสดาสอนไว้สั่งให้บัญชา ดู เอาหากมีกลับตอนที่สองเฮา เป็นทรงบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยจีบตาจีบไว้สาหัวมัน น้ำตาไหลลินไหลทั้งสองแก่เหลือใจแหงที่แย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเป็นใจเพียบ่ได้เลยช่วยกัน คอยบอกเป็นพระเวสสันดรและชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาตีให้พระเขาโตให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเอาบ่มีไผมาพระเจ้า ให้ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาของเอาตัวน้องบ่ฮู้
จันทบุรีเสียงมาจ้า
Let's go! คอยบ่เป็นพระเวสสันดรและชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเขาต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเขาบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไม่ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้ายังหนี จากกัน โอฮะโอฮะโอฮะโอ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  โอฮะโอฮะโอฮะโอโอ โอ โอ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง Stand up please.
ช่วงแรกๆขอ ไม่ต้องเร็วมากขอให้ทุกคนโยกย้ายกับพวกเราได้ครับ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแลงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสานปู่ย่าอาตีนกับแก่ถูกฝนและเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามขั้นนารุ่งแจ้งพ่อผู้ตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหดนารีบนำฟ้ามาเอาน้ำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเอาแต่ด้านดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า ช่วยกันช่วยกัน มวนเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ ฮะโอฮะโอ ฮะโอโอนอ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 โอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้กอบลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุมตุงลุงตุงอะไรแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ๋ออ่อนอีแล้วอ๋อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้านของ เฮา ยกมือขึ้นมาฟ้อนไปกับพวกเราได้ครับผม เต็มรูปแบบเต็มโชว์เต็มวงนุ่งที่รถไปเร็วพี่ออนเดอร์ลานครับ เชิญ เฮ้ยจ้ะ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  มวนเอ้ย โอ้โอ้โอ้ ฮะโอฮะโอ ฮะโอ
ก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ เชิญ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 มาเกิบก็ปากันผู้หญิงแรงแรงกับใส่แรงมาแรงก็ว่าก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ คนเนี้ย จองไว้ไม่ให้ใคร มาพบเธอ รวบรวมความกล้าทักเขาไปคุยอยากไป
ระวังกระช็อกระวังกระช็อกระวังกระช็อก
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
เอาว่าไง
ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยจอมหนุ่ม
ร้องได้ช่วยกันนะจ๊ะ
โย่
โอ้โหในรายการมันแรปไม่ได้นะครับเนี่ย
แฟนคลับพี่แชมป์แฟนคลับพี่แชมป์มีไหมจ๊ะ
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วย2-3 คำ
มีเรื่องค้างใจมากมายเป็นล้านคำบอกมาแล้วหรือเธอสั้นๆแค่ที่มันสำคัญ คือชีวิต
ลูกนาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากจะมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้ากันมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดไม่ไกลแค่เธอพูด
ไปออกรายการมาแล้ว
แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็มีโอกาสต้องบอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน แล้วแต่เธอ
โอ้โห
ยังร้องผิดอยู่เลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวให้มันแรปใหม่เลย
ไม่
แต่ในรายการผมร้องถูกนะครับเนี่ย
ใช่ในรายการร้องถูกนะ
ใช่ครับ
มีกู
ไอ้นี่มันไม่ร้อง
เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าหากมากไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉัน
เอาช่วยกันมาช่วยกันกรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
แล้วจะปวดจะล
ก็ตามใจ
ก็ตามใจ
อาจจะมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟัง
ไปแล้วโจไปเลย
จากสักนิด
หนึ่งกรุ๊ป อ่ะ โยโย่
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ะ
ไม่ได้คุยนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไง
ของจริงของจริงเอาแล้วก็
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแก่เธอผู้เดียวที่ใจฉันนั้นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
เย้
จะคิดยังไงกับฉัน
ก็แล้วแต่เธอ
โอ้โห
สุด
สุดยอดสุดยอดมาก
สุดยอดสุดยอด
ครับ
อันนี้การ์ดลูกการ์ดหนูอ่านการ์ดให้แม่ด้วย
โอ้ยพ่อเหรอเตี้ย โอ้ย ไม่ให้มวย โอเค ปีนี้อายุ
อ่านการนะอ่ะ
28 แล้วนะแม่ขอให้นุกมีความ สุขประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกเดินมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมีงานเข้ามาปังๆนะครับเฮงๆรวยๆครับวงเล็บ ผมไม่อ่านครับ
เจ้าจะบอกไปด้วยแม่
เออ